นี่อยู่ข้างหน้าผม โอ้โหอุตส่าห์แบบ ชะลอครับ ทะเบียนพิจิตรเดี๋ยวดูกันว่า จะจอดให้ผมหรือไม่ เรียกก่อนเรียกก่อนเรียกก่อน เลอามาครับเลอาครับจอดจอดเร็วแจกน้ำมัน เอาละครับ นี่คือผู้โชคดีหนึ่งท่านครับ กับท้ายเลอาของเราฮะเจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าติดสติกเกอร์แล้วได้ด้วย นะครับผมชื่ออะไร
ชื่อนนท์ครับ
นนท์ไปไหนครับ
ไปวัดหลวงพ่อโสธรนะ
อันนี้ไปทำบุญใช่ไหมไม่ได้ทำงานใช่ป่ะ
ใช่ ไม่
ปกติวิ่งอะไรครับ
จะไปไหว้อ๋อผมขายของครับ
เอาขายของเหรออันนี้คือขายของถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหนี่ฮะวันนี้รับโชคอย่างเราครับ อันดับแรกเลยรับน้ำมันเครื่อง1ชุดครับ
ครับผมครับ
ครับผมแล้วก็เงินอีก500 บาทขอเลขที่บัญชีด้วยครับ
ครับ
ผมครับเรียบร้อยแล้วโอนให้จริงๆนะครับนี่ฮะ
ครับ
500 บาทครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมใช้แล้วเป็นไงดีป่ะ
เดียว
ดีด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับครับ
ครับ